ครับมาดูผลงานครับ เตาเผาถ่านซุปเปอร์ซัน นะครับ เตาหนึ่งครับเนี่ย สองร้อยลิตรครับ เห็นไหมครับ ท่อนใหญ่ๆขนาดนี้ก็ไหม้นะครับเนี่ย เป็นถ่านมาแล้วครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับผม ดีกว่าอยู่บ้านเปล่าๆนะครับ เผาเล่นๆไปนะครับ นี่นะครับ ถังสองร้อยลิตรครับ นี่นะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ ใช้ถังสองร้อยลิตรครับ มีท่อเหล็กสามนิ้วครับ แล้วก็ท่อสอง นิ้วครึ่งครับหนึ่งเส้นนะครับ นี่ก็ยาวหนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้ มียาวแปดสิบสามนะครับ ยาวแปดสิบสามจากก้นถังนะครับ ห่างจากท่อนี้นะครับ มาสิบเซนนะครับ โอเคนะครับ ตาจะทำนะครับ ก็ใช้สังกะสีหรือใช้อะไรก็ได้นะครับ ทำเป็นฉนวนกันความร้อนครับ แล้วเอาดินใส่นะครับเนี่ย ที่ทำง่ายๆครับ ผลงานที่ได้ก็อย่างนี้แหละครับ เตาซุปเปอร์ซันนะครับ เผาด้วย เขาเรียกว่า gasifier นะครับ ระบบ gasifier นะครับ เผาไหม้ดูตัวเองด้วยควันนะครับ นี่ครับ เป็นอบไปในตัวของมันนะครับ สวยงามครับผม